ซึ่งก็เป็นนโยบายในการสร้างประโยชน์ของกองทัพเรือ เพราะท่านเองก็เล็งเห็นว่าในการที่จะนำเรือแล้วไปสร้างภาระให้กับท้องถิ่นท่านก็ไม่สบายใจ
นายกสมาคมประมงจังหวัดตราดชี้แจงรายละเอียดเรือช้างหรือเรือรบหลวงช้างวางใต้ทะเลได้ประโยชน์มากกว่าติดตั้งบนฝั่งสร้างบ้านปลาเพิ่มประชากรปลาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิญชาวตราดร่วมอนุรักษ์ครับ นายกิติโกสินทร์สกุลนายกสมาคมประมงจังหวัดตราดเปิดเผยถึงโครงการนำเรือรบหลวงช้างที่ปลดระวางแล้วมาวางติดตั้งในทะเลตำบลเกาะช้างใต้อำเภอเกาะช้างที่บริเวณหินลูกบาศก์บ้านบางเบ้าตำบลเกาะช้างใต้ว่า เรื่องดังกล่าวมีความเห็นต่างจากประชาชนชาวเกาะช้างและประชาชนทั่วไปว่าควรติดตั้งบนเกาะแทนการติดตั้งใต้น้ำเพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าชมขณะเดียวกันประชาชนอีกบางส่วนเห็นว่าติดตั้งใต้ทะเลได้ประโยชน์มากกว่า เรื่องดังกล่าวนายกิติโกสินทร์สกุลนายกสมาคมประมงจังหวัดตราดในฐานะผู้สนับสนุนและประสานงานการขอเรือรบหลวงช้างมาไว้ที่จังหวัดตราดบอกว่า เรือรบหลวงช้างมีอายุเก่าแก่กว่า หกสิบ ปีชำรุดทรุดโทรมเกินจะซ่อมบำรุงการนำมาติดตั้งบนบกจะต้องเสียค่าซ่อมบำรุงและค่าดูแลรักษาอีกปีละนับล้านบาทและได้ประโยชน์แค่เข้าชมเพียงอย่างเดียวส่วนการนำเรือรบหลวงช้างมาวางติดตั้งใต้ทะเลจะช่วยให้เป็นที่อยู่อาศัยของปลาและสัตว์ทะเลเป็นแหล่งเพาะขยายพันธุ์สัตว์ทะเลสร้างแนวปะการังแห่งใหม่เพื่อสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรทางทะเลนอกจากนี้ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวดำน้ำแห่งใหม่ ให้การท่องเที่ยวดำน้ำกระจายไปทั่วไม่กระจุกอยู่ตามแนวปะการังตามธรรมชาติลดความสูญเสียและการตายของปะการังอีกทั้งยังเป็นการสร้างรายได้ให้กับชาวประมงจากประชากรปลาและสัตว์น้ำที่เพิ่มมากขึ้นและเพิ่มรายได้ให้ผู้ประกอบการท่องเที่ยวตลอดจนประชาชนทั่วไปกับการกระจายรายได้ในธุรกิจการท่องเที่ยวบนเกาะช้างเพราะว่านักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศจะให้ความสนใจเดินทางมาเที่ยวชมเรือช้างใต้ทะเลดังนั้นจึงเป็นการเหมาะสมแล้วที่นำเรือช้างมาวางติดตั้งใต้ทะเลซึ่งคงต้องใช้เวลาในการเพาะขยายพันธุ์สัตว์น้ำและแนวปะการัง จึงอยากให้ชาวตราดช่วยกันส่งเสริมอนุรักษ์และประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวใต้ทะเลจากเรือรบหลวงช้างอันเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวตราดต่อไปครับ
เนี่ยประโยชน์ที่จะได้รับในภาคของประมงเนี่ยวันนี้เราได้อานิสงส์จากเรือแพ็กบันและเรือคามและเรืออีกหลายๆลำอย่างเช่น พื้นที่จังหวัดชุมพรเนี่ย ชาวประมงที่มีขนาดน้ำลึกหรือขนาดกลางเนี่ยนะจะได้อานิสงส์และได้การทำประมงที่บริเวณใกล้เคียงกับเรือที่วางลงอยู่สู่ท้องทะเลเนี่ยจับปลาได้มากวันนี้เราต้องยืนยันได้เลยนะฮะว่าในส่วนของประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับพี่น้องชาวประมงเนี่ย เรือหรือสิ่งของที่สามารถไปวางให้เป็นบ้านปลาได้เนี่ยสร้างประโยชน์มหาศาลให้กับภาคประมงนะครับในส่วนตรงนี้ แล้วก็ขออนุญาตเรียนนิดนึงว่า ในส่วนของตรงนี้เนี่ยหากมีการนำมาขึ้นบกหรือว่าเอามาไว้บนที่สถานที่ที่ อาจจะมองว่าเป็นจุดขายของแหล่งท่องเที่ยว ก็จะได้แค่ส่วนของผู้ประกอบการธุรกิจการท่องเที่ยวอย่างเดียว ในส่วนตรงนั้น มีหลายท่านอาจจะยังเคลือบแคลงสงสัยว่า เอ๊ะทำไมถึงจะต้องเอาไป ลงอยู่ใต้น้ำแล้วจะได้ประโยชน์อะไรอะไรอย่างเงี้ย มีหลายท่านยังสงสัย แต่ผมยังไม่มีโอกาสได้ชี้แจง วันนี้เป็นโอกาสดี ก็ขออนุญาตชี้แจงเลยว่า เนื่องข้อจำกัดของงบประมาณที่จะต้องเตรียมการ ขึ้นบนฝั่ง แล้วก็เตรียมการดูแล แล้วก็ต้องจัดคนดูแลรักษา แล้วถ้าขึ้นบนฝั่งแล้วเนี่ย ผมก็ไม่อยากให้เป็นเหมือนที่อื่นๆที่เป็นอยู่ณตอนนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องขออนุญาตกราบเรียนท่านพี่น้องประชาชนแล้วคนที่พอจะทราบเรื่องนี้อยู่บ้างนะฮะว่าการที่เราได้ ประชุมและตัดสินใจทำตรงนี้เนี่ยเราไม่สามารถทำโดยพลการ เพราะเนื่องจากว่าการที่จะอนุญาตเห็นชอบโครงการเนี่ยต้องมาจากกองทัพเรือด้วยนะฮะเพราะก่อนที่เราจะขอเรือจากกองทัพเรือเนี่ยเราได้มีการนำเรียนถึงโครงการเนื้อหาโครงการวัตถุประสงค์ต่างๆ ทั้งกองทัพเรือเองก็ไม่ได้ขัดข้อง ซึ่งก็เป็นนโยบายในการสร้างประโยชน์ของกองทัพเรือ เพราะท่านเองก็เล็งเห็นว่าในการที่จะนำเรือแล้วไปสร้างภาระให้กับท้องถิ่นเนี่ยท่านก็ไม่สบายใจเหมือนกันครับ